สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เราอยากเปรี้ยวปากเด้อจ้า มื้อนี้เราสิมายำมะม่วงปลากรอบจ้า ปลากรอบมีตัวใหญ่ๆแซ่บๆ ปลากรอบตัวใหญ่ๆนะจ้า ตอนนี้เราก็ทำน้ำยำเคี่ยวน้ำตาล เสร็จแล้วจ้า ใส่ถั่วลิสงด้วยเพื่อเพิ่มความกรอบ เราก็จะมาใส่อันไหนก่อนน้อง เนื้อมะม่วงจ้า มะม่วงเปรี้ยวมาก สับจ้า เป็นมะม่วงสับเองเด้อ บ่แม่นโขลก สับมันก็สิได้ความกรอบความน่ารับประทาน คลุกเคล้ากันเด้อพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่จ้า ถูกใจอย่าลืมกดติดตามเด้อ สิได้บ่พลาดวิดีโอใหม่ๆก่อนไผเด้ บ่ทันหมู่เด้ บ่ได้น้ำลายแตกกินข้าวเด้ เบิ่งบ่ทันหมู่เด้อจ้า ต้องกดติดตามอย่างเดียวเด้ ปลากรอบเราก็บักหลายหนึ่งเด้อจ้า เป็นปลากรอบแผ่นใหญ่ ปลากรอบแบบนี้มันก็จะอร่อย เพราะมันจะชุ่มน้ำ มันจะชุ่มน้ำกับน้ำยำเรา ก็เลยทำให้แซ่บหลาย ถุงละห้าบาทเด้อจ้า มันโดนน้ำยำแล้วมันก็จะแบบฉ่ำๆเลย ยำมะม่วงปลากรอบฉ่ำๆจะโรยด้วย ปิดท้ายเลยเด้อ ท้ายด้วยกุ้งแห้งจ้า จ้า อันเสร็จตักเสิร์ฟได้ จ้า ถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามให้นำกันเด้อจ้า บ๊ายบาย พ้อกันใหม่วิดีโอหน้า